จังหวะชีวิตของแอนดี้ โรเบิร์ตสันคือเพลงรักที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แม้ว่าเราจะรู้ว่ามันจะจบลงยังไงแต่เราก็ยังต้องการฟังเพราะมันคือความทรงจำที่งดงามที่สุดที่เราเคยได้รับมา แอนดี้ โรเบิร์ตสันก็เหมือนกับคนที่ฟังเพลงนั้นแม้ว่าจะรู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแต่เขายังอยากฟังเพลงนั้นอีกครั้งเพราะเขารู้ว่ามันคือเพลงที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาวาดฝันว่าจะเป็นพระเอก แต่เพราะเขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงและเขายังอยากได้รับความรู้สึกของการฟังเพลงนั้นอีกครั้ง ตลาดซัมเมอร์ 2025 โรเบิร์ตสันทำให้ลิเวอร์พูลต้องหันหลังเพื่อพาเขาไปยังแอตเลติโกมาดริดและเอซีมิลานซึ่งเป็นทีมที่พร้อมให้เขาเริ่มบทใหม่ในเมืองใหม่ บางคนอาจเลือกที่จะออกไปไกลแต่สำหรับร็อบโบเขาเลือกที่จะไม่ไปไหนแต่จะรอบคันที่เดิมและสู้ต่อเพียงเท่านั้น เขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแต่เขารู้ว่าหัวใจของเขายังคงเหมือนเดิมและยังรักทีมเหมือนเดิม เมื่อมิลอส เคอร์เคสเข้ามาเขาเข้าใจว่าตัวเองไม่ใช่อนาคตอีกต่อไปแต่เขายังอยู่ตรงนี้และยังสู้ต่อเพื่อทีม ร็อบโบนั่งรอข้างสนามเหมือนคนที่รอเพลงของตัวเองถูกเปิดอีกครั้งและเมื่อเขาได้รับโอกาสจากอาร์เนอร์เขาก็ไม่เพี้ยนไม่ละทิ้ง เกมกับเรอัลมาดริดเขาไม่ได้ยิงแต่เขาเล่นด้วยหัวใจสู้ไม่ถอยแม้จะรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมแล้ว ทุกจังหวะที่สกัดทุกการวิ่งทุกการกระตุ้นคือคำพูดที่สื่อถึงความรักและความปลื้มที่เขายังคงมีต่อทีม เขาไม่ได้สู้เพื่อพิสูจน์ใครแต่เขาเล่นเพื่อตัวเองและเพื่อทีมแม้จะรู้ว่าวันหนึ่งต้องจาก โรเบิร์ตสันพูดหลังเกมว่าเราต้องกลับมาควบคุมเกมให้ได้เราทุ่มเทเต็มร้อยและคุณภาพในเกมก็อยู่ในระดับสูงซึ่งเป็นคำพูดที่สร้างเสียงดังในห้องข่าว เขาไม่พูดถึงอนาคตแต่ทุกคำพูดของเขาเป็นปัจจุบันที่เขาใส่ใจและทุ่มเทเต็มร้อยเหมือนกับท่อนสุดท้ายของเพลง ลิเวอร์พูลอาจมีคนรุ่นใหม่พร้อมแย่งตำแหน่งแต่ในหัวใจของแฟนบอลแอนดี้ โรเบิร์ตสันยังเป็นแบ็กซ้ายที่สู้เพื่อทีมแม้รู้ว่าต้องหลีกทางในวันหนึ่ง เพลงรักที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แม้ว่ารู้ว่ามันจะจบไปแล้วแต่เรายังจำได้ดีว่ามันเคยทำให้หัวใจเต้นแรงขนาดไหน บางคนรักเพื่อจะอยู่แต่บางคนอยู่เพื่อจะจากแต่สุดท้ายทุกคนก็จะพยายามร้องเพลงนั้นไปจนถึงท่อนสุดท้าย เพลงรักที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือเพลงที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แม้ว่ารู้ว่ามันจะจบไปแล้วแต่เรายังจำได้ดีว่ามันเคยทำให้หัวใจเต้นแรงขนาดไหน ขอบคุณที่มาอ่านขอให้ได้รับความสนุกสนานในการอ่านเรื่องนี้